วเสนะ มานะสิกริตวาสาธุกัง อัปปมาเทนะ รักขิตพานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ทัสสมาสีรังวิโสทะเย
พระมา จะโลกา ทิปติ สัมปติ ราจังจาริยัง ทิวารังอายาจตา สันติ สัสสันตา พระราชา อาชาติกา เท เส ตุธัมมัง อนุกัมปิหังปัจฉัง
ฟังพระเทศน์กันค่ะ
อิธานิตัสสะภะคะวะโต
เห็นนะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เห็นเป็นป้าจ้ะ
ปรินิพพานโตปัฏฐายะ ชะสัทธยุตตระปัญจสตาธิกานิ ทเวสังวัชราสหัสสานิอติกันตานิ
นะ
ปัจจุบันนการวเสนะ อุสมาสัสสะจตุทัง ทินังวารวเสนะปนะคารุวาโรโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโตปริภาณาสาสนายุการคณนา ตัลลเคตภาติ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุการนับจำเดิมตั้งแต่วันเป็นที่เสด็จดับขันธปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์อรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น บัดนี้ล่วงไปแล้วได้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรรษาการ ปัจจุบันสมัยตรงกับสุรทินวันพฤหัสบดีที่สี่เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรง พระพุทธศาสนายุกาลนับจำเดิมตั้งแต่วันเป็นที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน
เดี๋ยวติดกันเทศกัน
แห่งองค์สมเด็จพระพิชิตมารอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า
ไม่มีเหรียญ
มีใจอันท่านสาธุชนพุทธบริษัทจะพึงกำหนดนับและรับรู้ด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ รักเขยยะอัตโนสาธุง ละวนังโรณตังยะถาติ บัดนี้ อาตมาภาพ จักรับประทานวิสัชนาพระสัทธรรมเทศนา ในสาธุกถา พรรณนาสัตถุธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าด้วยการทำดีแล้วมีความสุข เพื่อเป็นเครื่องเฉลิมฉลองศรัทธาประสาทะ ประดับปัญญาบารมีเพิ่มพูนบุญกุศลยราศี ของท่านพุทธศาสนิกเมธี ผู้มาขวนขวายกันสร้างกุศลกรรมอันดีณวัดราชนิยมธรรมหนองผักชีในวันนี้ เท่าที่เวลาที่จัดสรรอันพึงมีจะเอื้อประโยชน์ตามสมควรสืบต่อไป การชี้แจงพระสัทธรรมเทศนานั้น ดังที่ท่านสาธุชนทั้งหลายได้ทราบอยู่แล้วว่า เป็นการอบรมบ่มจริตอัธยาศัยให้สะอาดผ่องใสยิ่งขึ้น แต่การที่ท่านทั้งหลายจะได้สิ่งที่เป็นสาระจากการฟังพระเทศนานี้ จะต้องฟังอย่างมีราคะให้ถึงประโยชน์ อันหลักของนักฟังนั้นมีองค์ประกอบอยู่สามประการคือหนึ่งตั้งใจฟัง สองตั้งใจจำและสามตั้งใจนำไปปฏิบัติ ถ้าครบทั้งสามประการนี้ชื่อว่าฟังได้ประโยชน์โทษไม่มี ได้ในพระบาลีที่ว่าสุดสูสังรพเตปัญญัง ซึ่งแปลว่าฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา การฟังพระธรรมเทศนาในวันนี้ก็เช่นเดียวกันคุณโยม เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของการฟังก็เพื่อรู้ รู้แล้วนำไปคิด เมื่อใครครวญคิดด้วยปัญญาเห็นว่าถูกต้องสอดคล้องด้วยเหตุและผลแล้ว
ฟังธรรมกันนะคะ ปะ ไม่เก็บวันนี้ไม่เก็บ วันนี้ไม่เก็บ
ก็นำไปใช้ให้ได้เกิดประโยชน์อย่างมากที่สุด
วันนี้ไม่ใช่เก็บแต่ถูกดก
หลีกเลี่ยงต่อสิ่งที่เป็นโทษต่อชีวิตและหน้าที่การงานของเราทั้งหลาย ดังคำบัณฑิตที่ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า รู้แล้วคิดพิชิตศัตรู รู้แล้วเงียบได้เปรียบศัตรู รู้แล้วนำไปปฏิบัติกำจัดศัตรู รู้แล้วทำหยิ่งจักยิ่งด้วยศัตรู ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย การแสดงพระสัทธรรมเทศนาในวันนี้ อาตมาภาพจะได้ขยายความเรื่องของการทำความดี เพราะการทำดีเป็นการสร้างเสน่ห์ให้แก่ชีวิต ทำให้ชีวิตมีค่าไม่ว่าจะเป็นความดีทั้งทางกายวาจาหรือว่าทางใจก็ตาม ประการที่หนึ่งความดีทางกายนั้น ทำอย่างไรก็เริ่มจากการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน ไม่เป็นโจรปล้นทรัพย์สินของผู้อื่นเอามาเป็นของตัวเอง อ่อนน้อมถ่อมตนต่อบุพบุคคลหรือผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่เย่อหยิ่งจองหอง เหล่านี้ล้วนเป็นการทำความดีทางกายทั้งสิ้น ประการที่สองการทำดีทางวาจา สุนทรภู่บรมครูกวีท่านกล่าวเอาไว้ว่า ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต ถ้าพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา เป็นมนุษย์สุดนิยมที่ลมปาก จะให้ยากโหยหิวเพราะชิวหา ถ้าพูดดีก็มีคนเขาเมตตา จะพูดจาจงวิเคราะห์ให้เหมาะความ อาวุธสำคัญอย่างหนึ่งของคนเรานี่ก็คือปากคุณโยม จะได้จะดีจะมีหรือจะอด จะอิ่มจะทุกข์ขาดทุนหรือว่ากำไรก็เพราะปากของเรา ปากนั้นเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุด หากใช้ปากเป็นก็เกิดคุณ หากใช้ปากไม่เป็นก็เกิดโทษ เพราะปากเป็นได้ทั้งหอกและขวาน อดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเราท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า ก่อนพูดเราเป็นนายของคำพูด แต่เมื่อพูดแล้วคำพูดเป็นนายของเรา ผู้ที่ชอบพูดทิ่มแทงเสียดสีผู้อื่นให้สะดุ้งผวาเจ็บแสบเสียหาย พวกนี้เรียกว่ามุขสติ คือคนปากหอกคุณโยม บางพวกพูดที่ไหนแตกร้าวที่นั่น จากรักๆใคร่ๆก็ชังกันเสียเพราะคำพูด จากมิตรแท้ใกล้ชิดสนิทสนมก็กลายเป็นศัตรู อยู่กันด้วยความหวาดระแวงพวกนี้เรียกว่าคนปากขวาน คือพูดขวานผ่าซากเพราะฉะนั้น การพูดการเจรจาหรือการใช้ปากนี้ ต้องเป็นไปเพื่อความสร้างสรรค์ไม่ใช่บ่อนทำลาย เป็นไปในทางที่จะก่อให้เกิดความรักใคร่สามัคคีกัน ในชาติศาสนาในสังคมตลอดจนถึงครอบครัวของเรา
คลิปนี้ยังไม่ถึง คุณลุง
การพูดการเจรจาที่จัดว่าสร้างสรรค์ต้องเข้า
คุณลุงอ่ะอ่ะพระที่แล้วหนูไม่ได้เจอคุณลุง
นะ
ลักษณะ
พระที่แล้วหนูไม่ได้เจอคุณลุง
ว่าพูดจาอ่อนหวานพูดประสาน
วันที่หนึ่งฉันไม่ได้มาวันนั้นไปบ้านลูกชาย
เหรอคะ
สามัคคีและพูด
ไปไหนคะ
อยุธยา
มีสาระ
อ๋อ ไปคนอยุธยาเหรอคะ โอ้นึกว่า
นี่แหละเป็นการวาจา
ธรรมะธรรมโม
ไม่ได้บอก
การเจรจาที่ก่อให้ไม่เกิด
บอกเขาไปแล้วบอกผมไม่มาด้วยงั้น
เหรอหนูเจอแต่คุณลุงนี่เลยใครไม่ได้เจอคุณลุง
ทุกข์ไม่เกิดโทษ พูดแล้วเกิดความกลมเกลียวสนิทสนมรักกันเหมือนพี่ดี
โอ้ศาลเราอยู่ตรงนี้เอง เข้าไปทำไมถวายพระพุทธ
ไม่ตาเหลือแค่นี้
กันเหมือนน้อง
ไม่เป็นไรขอบพระคุณมากค่ะ
ปรองดองกันเปรียบเสมือน
ไม่แล้วก็
อันอันนี้ทำอะไรคะ
ญาติ ไม่แตกไม่ร้าวไม่ขาดสามัคคี
เหลือกันแค่ให้เด็ก
อ๋อ
กัน
เด็กเก็บของ
เรียกว่ากลมเกลียวถ้าแตกสามัคคีกันเรียกว่าบิดเกลียวคุณโยม
บิ๊กอาย เด็กเก็บของเรามีส่วนเรามีส่วนด้วยนะก็บอกให้เด็กเก็บของอ่ะ
ถ้าเข้าหน้ากันไม่ติดเรียกว่าเขม่นเกลียว
บิ๊กอาย เฮ้ย โชว์หน้าหน่อยดิบิ๊กอาย เฮ้ย
เพราะฉะนั้นชาติที่สังคมแตกแยกร้าวฉาน ก็เกิดจากการที่เราใช้ปากไปในทางที่เป็นบ่อนทำลาย
จะได้แสดงว่า ท่านรับรู้ด้วยนะคะ ว่าดิฉันมาจิตอาสาทำบุญค่ะ
ชอบยุให้รำชอบตามให้รั่วติฉินนินทาด่าต่อว่าเสียด
ท่านจะได้บันทึกไว้ข้างบนนะคะว่าเรามีความดีความชอบ
ไม่ยกย่องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
<laughs> จริงป่ะบิ๊กอาย เราช่วยคุณบันทึกไว้นะเนี่ยบิ๊กอาย
สุดท้ายต้องแตกร้าวแตกฉานทะเลาะวิวาทบาดหมางซึ่งกันและกัน
บันทึกไว้ นี่แล้วบิ๊กอายก็เอามา
ขึ้นชื่อว่าทะเลาะวิวาทบาดหมางกันแล้ว
เก็บตรงนี้ค่ะ
มันไม่มีคนที่
<laughs> บิ๊กอายก็มาเก็บตรงนี้ค่ะ โอ้โห ตรงนี้เขาเรียกห้องอะไรคะบิ๊กอาย
ฐานะภาวะอะไร
ตรงนี้เขาเรียกห้องอะไรคะ
เช่นทะเลาะกับเมีย
อื ม คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ผัว
อภิรภานะคะ สวัสดีค่ะ